วันนี้ผมมาทำหน้าที่ Beyond Clinic ซิดนีย์ครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับพี่พยาบาลทั้งสองคนว่าการเป็นพยาบาลที่ซิดนีย์ออสเตรเลียเป็นอย่างไรกันบ้าง ใครที่สนใจต้องดูคลิปนี้ครับ การเรียนพยาบาลที่ออสเตรเลียยากไหมครับพี่
พยาบาลที่ทำงานด้วยกัน เจ็ดสิบแปด ยังมีเลยค่ะ
จังมี
โอ้โห
ใช
ใช่เกษียณเขาไม่อยาก
่
นานไหมครับกับ process การเรียนทำงานแล้วก็ process มาได้ พี อาร์ ของพวกพี่ใช้เวลากี่ปี
เพื่อนย้ายไป regional บอกว่า
โอ้
ใช่
ได้โบนัสเลยนะคะ โบนัสย้ายสองหมื่น
อืม
ดอล
ใช่ต่อ
โอ้
ฟรีๆ
ฟรีฟรี
ปีนะ ต่อปีด้วย
อืม
เดี๋ยวระหว่างรอยาชานะครับ เราจะมาคุยชีวิตการเป็นพยาบาลที่ออสเตรเลียเป็นยังไงบ้าง
มีความสุขค่ะ มี work life balance
อืม
นอกจากงานแล้วก็ยังมีเวลาที่จะทำอย่างอื่นด้วยในชีวิต
เออที่สำคัญคือมีคลินิกของตัวเอง
ใช
ใช่แล้ว
เออที่สำคัญคือเลิศมากแต่จะบอกว่าการเรียนพยาบาลที่ออสเตรเลียยากไหมครับพี่
่ จริงๆจะบอกว่ายากมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นคือทุกทุกคนสามารถทำได้เนอะเพราะว่า
ใช่ใช่ค่ะ
เราเห็นว่าหลายๆคนที่เรารู้จักเนี่ยมาจาก different background ก็คือไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่าจบปอตรีที่ไทยแล้ว
อืม
อืม
ก็แบบเป็น medical field เท่านั้นถึงจะมาเรียนได้คือหลากหลายมากๆเนาะ
ใช่ค่ะสามารถเรียนได้ทุกเพศทุกวัย
อืม
ใช่
เลยใช่
อืม ทุกอายุ
ทุกอายุใช่
ทุกอายุค่ะหกสิบก็มีค่ะคนที่
<laughs> ใช่
ใช่ค่ะ
เรียน
อืม
แล้วก็พยาบาลที่ทำงานด้วยกัน
จริง
เจ็ดสิบแปด ยังมีเลยค่ะ
จังมี
โอ้โห
ใช
ใช่เกษียณเขาไม่อยากเกษียณนะเขายังอยาก
่
active อยากกลับมาทำงาน
ขนาดนั้นเลย
ใช
ใช่
อืม
จริ่ง
คือแบบถึงแก่เขาก็ไม่ไล่ออก เขาก็ให้ทำงาน
ๆไม่
ไม่ค่ะ
อืม
ไม่
ไม่ตราบใดที่ยังทำงานได้ยังไหวทำไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ
อืม ทำใช่
อืม
อืม
ใช่
คนที่อายุ เจ็ดสิบแปด บอก plan จะเกษียณ แปดสิบห้า
โอ้โห
เออใช่แล้วแปดสิบห้าก็จะบอกว่าเก้าสิบห้า เลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs>
หางานง่ายด้วยใช่ไหมครับในออสเตรเลีย
ใช่ หางานง่ายนะตอนนี้หาง่ายกว่าสมัยเราเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
สมัยพี่คือพี่จบมาหลายปีแล้วอ่ะเกือบสิบปีสมัยก่อนคือมันค่อนมันยากแต่ตอนนี้คือง่าย
อืม อืม
international ก็มีโอกาสที่จะทำงานในโรงพยาบาลหรือว่าในแบบ สายสายนี้ในในหลายๆ option อะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ใช่
อืม
มีโรงพยาบาลเปิดใหม่เพิ่มขึ้นเยอะเลยหรือพยาบาลเดิมแล้วบิวตึกเพิ่ม
อืม
เพิ่มแผนกเพิ่มตึกใหม่
อืม
อืม
เยอะมากเดี๋ยวนี้
ใช่
พยาบาลยังเป็นที่ต้องการเหมือนเดิม
ยัง ใช่ regional ก็มี
เออ ครับ
regional ก็มีเป็น option หนึ่งที่
อื ม
ได้เงินเยอะด้วย
ใช่ เพื่อนย้ายไป regional บอกว่า
โอ้
ใช่
ได้โบนัสเลยนะคะ โบนัสย้ายสองหมื่น
อืม
ดอล
ใช่ต่อ
โอ้
ฟรีๆ
ฟรีฟรี
ปีนะ ต่อปีด้วยค่าตอบแทนนะตอนนี
อืม เหมือน้ชั่วโมงละสามสิบห้ามั้ง
ชั่วโมงละสามสิบเออสามสิบห้าสมัยเรานี่ไม่ต้องพูดถึงแต่สมัยนี้คือสามสิบห้า
ก็คือจบใหม่ จบสำหรับจบใหม่ล้วนๆ
ใช่
ใช่สตาร์ท
เลย
ใช่จบ
นะ from
ใช่ จบใหม่แบบไม่มีประสบการณ์ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
สามสิบห้า
new grad เลย new grad เพิ่งจบ
ใช่
อืม
มาเลย
อืม
อืม
ถ้ามีประสบการณ์สะสมไปเรื่อยก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เพิ่มขึ้นในทุกๆปี
อันนี้ก็คือ shift ที่แบบ rate ต่ำสุดใช่ไหมครับ ถ้าแบบ
shift morning shift อย่างนี้เลยค่ะ ถ้า afternoon มันก็จะมี
อ๋อ
afternoon load มี night load night shift load มี uniform อีกที่เขาจะ
อืม
ใช่
บวกให้เนาะ
โอ้โห
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีกค่าเดินทาง
แล้วก็แล้วก็ อืม ใช่ แล้วก็ weekend เสาร์
อืม
อืม
อ่า weekend อีก
เสาร์ก็ได้ rate หนึ่งวันอาทิตย์ก็ได้ rate หนึ่ง Public Holiday ก็ได้
อาทิตย์ก็ได้ rate หนึ่ง public holiday ใช่
rate หนึ่ง แต่เราไม่ต้องทำก็ได้นะคะเสาร์อาทิตย์ไม่อยากทำไม่ทำก็ได้
อืม
เลือก ได้
Public Holiday หยุด
เจ้า
อืม
ก็ได้
อืม
เอาเลิศ
ใช่เลือก
ใช่
เป็น
ได้
Life balance สุดๆเลยเนาะ
ใช
ใช่
่
ไม่น่าหลักเลยแบบมาทำคลินิกตรงนี้ได้
ใช่ใช่ก็คือ
<laughs> เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับคนที่ตัดสินใจอยากจะมาเรียนแล้วก็หาช่องทางหาช่องทางต่อ พี อาร์ เป็นคนที่นี่ได้ใช่ไหมครับพยาบาล
อืม ใช่เป็นอีกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะที่เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่คนก็คือสนใจที่จะมาเรียนเพื่อได้ พี อาร์
ใช่
เยอะเยอะเหมือนกัน
อืม
สำหรับตัวพี่พี่ก็ได้ พี อาร์ จากอาชีพเนี้ยแหละค่ะ
วายเลิศพี่สองคนเลย
ใช่เหมือนกัน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาเรียนที่นี่แล้วเรียนด้วยกัน
เรียนด้วยกันพร้อมกัน
ใช่
ยื่น พีอาร์
ทุกอย่าง
พร้อมกัน
ใช่
ใช่
อุ้ย
จาก
ปี
เลิศ
ไทยเรียนด้วยกันมาที่นี่ก็มาเรียนด้วยกัน
เดียวกัน ใช่มาที่ก็เรียนด้วยกันมาทำงานนี่ก็ทำงานด้วยกัน
อ๋อ
ใช่แล้ว
ใช่
แล้วค่าเรียนพยาบาลที่นี่เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างครับแพงไหม
สมัยเราสมัยนี้พี่ไม่แน่ใจอ่ะอาจจะสมัยพี่อ่ะแปดหมื่นกว่าๆเนาะ
ต่อปี
ทั้งทั้งหมดค่ะทั้งหมด
ต่อคอร์ส
อ๋อแปดหมื่น
ใช่
แปดหมื่นกว่าๆ
เหรียญ
เหมือนได้ข่าวว่าตอนนี้เหมือนปี้ละประมาณเจ็ดแปดหมื่นเหมือนกันนะ
สมัยนี อ่า
อืม
เพิ่มขึ้นอ่ะเพราะว่าสมัยสมัยนั้นนะเนาะเขาบอกว่าค่าเทอมจะขึ้นปีละสิบเปอร์เซ็นต์เนาะสมัยเรา
เพิ่มขึ้น อืม
อืม
ตอนนี้น่าจะปีละปีละแปดหมื่นมาไหม
อืมไม่แน่ใจอืมแต่ว่าแต่ว่าถือว่าแพงค่ะ
อ่า ค่ะ ถือว่าแพงถือว่าแพงแต่
อืม
ค่ะ
ถามว่าคุ้มไหมก็ก็คุ้ม
คุ้ม
อื
ใช่
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าทำสมมติเราเรียนทั้งหมดสองปีหรือสามปีเนาะแล้วแต่
ม
อืม
แล้วแต่ background ของแต่ละคนนะคะ
ใช่
แล้วถ้าทำงานพยาบาลหนึ่งปีปุ๊บคืนทุนค่าเรียนหมดเลย
นานไหมครับกับ process การเรียนทำงานแล้วก็ process มาได้ พี อาร์ ของพวกพี่ใช้เวลากี่ปี
สำสำหรับพี่คือสมัยสมัยก่อนนะคะยังได้
สาม
พี อาร์ ไม่ไม่ไม่ยากเนาะ
อืม
สมัยพี่คือพี่จบมาปุ๊บอีกสองวันพี่ได้ invitation เลย
อู้
อืม
ใช่แล้วก็พี่รอแค่สองถึงสามเดือน
สมัคร
พี อาร์ มาถึงบ้านเลยค่ะใช่เร็วมาก
เร็วมาก
อืมเร็วมาก
แต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนเขาเขาเปลี่ยนกฎใหม่เนาะเหมือนเพิ่ม points เพิ่มมากขึ้น่
อืม process มากขึ้น ใช
อ่าคนที่ไป regional area ค่ะจะได้เร็ว
จะได้เร็ว
ใช
อ
ใช่
่
ใช่แต่ก็จะมี
ืม
condition อย่างเช่นจะต้องอยู่ใน regional area ห้าปี
อื
อืม
แต่ก็คือก็คือดีเหมือนกันเพราะว่าอยู่แล้วก็คือทำงานเก็บเงิน
ม
ใช
เอ่อแล้วถึงเวลาได้
อืม
พี อาร์ แล้วก็คือเราก็มีแบบ
อืม
option ใน choice ในชีวิตที่มากขึ้นเราจะกลับมาซิดนีย์หรือทำอย่างอื่นก็ได้
ใช่
อืม
Regional area ก็ดีค่ะ slow life ค่าบ้านก็จะไม่
ใช่
ถูก
แพงเท่าซิดนีย์ค่า
ค่าเช่าก็จะถูก
อืม
เช่าค่าโดยเฉพาะค่าบ้านซื้อบ้าน
เออ ค่ากินอยู่
ค่ากินอยู่ก็จะ
ใช่
บางที
ถูกบางที่ก็
อืม
ใช่บางโรงพยาบาลมีที่อยู่ให้ฟรีอย่างเช่น
จะถูก อืม
ใช่
ใน regional อ่า Queensland อย่างเงี้ยมีที่อยู่ฟรีหรืออาจ
อืม
อืม
จ่ายแค่แบบวีคละร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออโรงพยาบาลมีที่อยู่ให้
อืม อุ้ยเลิศ
ใช่
อืม
น่าสนใจมาก เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่หลายคนน่าสนใจที่อยากจะทำในออสเตรเลียแต่คือค่าเรียนคือแพงมากทุกคน แล้วก็ใช้เวลานาน ฉะนั้นแล้วมันก็ไม่แบบเออข้อได้ข้อเสียอยู่แต่ถ้าเรียนจบมาก็คือคุ้มอย่างที่พี่บอกก็คือ
อืม
ใช่
ทำงานปีเดียวก็คือได้เงินคืนหมดเลย
ใช่
จริงค่ะ
ใช่ค่ะ
เลือก shift ได้ด้วยนะใคร
อืม
อืม
ใครอยากจะอ่าทำตอนเช้าอยากจะหยุดเร็วตอนเย็นใช่ไหม
อืมอืมอืม อ่า
ก็ทำ shift เช้าหรือใครตื่นสายไม่
ใช่
อืม
อยากตื่นมาตอนเช้า
เหมือนพี่อย่างเงี้ย <laughs>
<laughs>
ก็ทำ shift บ่ายเริ่มบ่ายสองบ่ายสาม
afternoon shift
เออ
ใช่ค่ะ
ได้เนาะหรือใครแบบว่า บ่ายฉันก็ยังไม่อยากทำเช้าฉันก็ตื่นไม่ไหว shift ดึกไปเลยค่ะชิ
เออ อืม ฉันชอบ
อืม
ล
ตื่นฉันตื่นตอนกลางคืน
โอเค
ใช
ฉันไม่หลับตอ่นกลางคืนเนี่ย
อืม ฉันเป็น
อืม
สาวตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเนาะเออเป็นอีกข้อมูลดีๆนะครับสำหรับการใช้ชีวิตการทำงานเป็นพยาบาลที่ออสเตรเลียนะครับทุกคนนี่ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยากพูดคุยหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถมาเจอพวกพี่ๆได้ที่ Beyond
เออ ใช่ เบียงคลินิก
คลินิก
Clinic นะครับ
ค่
ซิดนีย์
ก็สามารถ
ะ
ค่ะ
คุยกันได้ไม่ว่าจะเรื่องพยาบาลหรือเรื่องความสวยเนาะ
ได้
ใช่
ที่สำคัญเลยเรียนจบพยาบาลสามารถมาทำ
เลย
Beauty Clinic
ใช่
ได้เองด้วย
ได้
ใช่ค่ะสามารถเปิดคลินิกอ่าได้เองเนาะแล้ว
จ็อบเสริม
อืม
เราเวลาเราก็เราก็จะอ่าเป็น under หมอ
ใช
อืม
ใช่
่
แต่ว่าที่ไทยเนี่ยคืออ่าพยาบาลไม่สามารถที่จะเปิดคลินิกเองได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะ
ไม่เปิดไม่ได้ไม่สามารถที่จะ
ฉีดโบท็อกซ์ทำอะไรนี้ด้วยตัวเองได้เนาะ
ใช่
อื
อืม
อืมใช่ค่ะจะต่างกันใช้
ม
อืม
ที่นี่คือกฎอย่างน้อยอ่าพยาบาลสามารถ independence เนาะสามารถทำได้ด้วยตัวเองได้
ใช่แต่ต้องเป็น train นะต้องเป็น cosmetic
ใช่จะต้อง
ต้อง train มา
อืม
จะต้องมี
ต้องเรียนมา
อืม
อือหือ
เรียนเพิ่มเติม
อืม
ค่ะ
โอ้โหช่องทางการทำงานการทำเงินของการเป็นพยาบาลเยอะมากทุกคน ใครที่ตัดสินใจจะเรียนพยาบาลเนี่ยถือว่าอืมคิดถูกแล้วที่จะมาเรียน